แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 19 นะคะสิงหาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะเป็นแนวทางนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะคะนำแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้เพื่อความไม่ประมาทนั่นเองนะแล้วก็ขอบอกย้ำๆเหมือนเดิมพี่น้องดูแลตัวเองนะคะแล้วก็สู้นะคะพี่น้องค่ะนะ ทุกอย่างจะผ่าน นะคะถ้าเราสู้แล้วก็อดทนไม่ยอมจำนนนะคะพี่น้องโอเคแล้วก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้อง ทุกผู้ทุกนามนะคะ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่สนับสนุนช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะดูแลติดตามกันมาด้วยดีเสมอมาขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ เอาล่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะมาดูกันค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยดีนะคะดีเนาะปัญหาต่างๆคลี่คลายลงโดนจัดการนะคะ หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็อาจจะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเอง นะอาจจะอบรมในเรื่องของคอร์สสั้นๆก็ได้นะคะ อบรมในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงานเพื่อจะขยับขึ้นก็ได้นะคะสำหรับ พระสังฆราชนี่ก็ถือว่าเป็นไพ่ดีนะคะและพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็ขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้ไพ่ทักอาจจะเดินทางในระยะสั้นๆแล้วก็เดินทาง อย่างมีแปลนก็คือหมายความว่าอาจจะไปหาหมอหมอนัดตรวจสุขภาพ หรือไปรักษาไข้เป็นช่วงระยะเวลาก็ได้ สำหรับไพ่6ดาบนั้นถ้าไข้รักษาหายนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ต้องกังวลค่ะแต่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมบอกว่า ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์ก็ยังคงทำภารกิจนะลุยๆนะคะบางท่านก็อาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่นะคะที่จะต้องขยับขยายนะต่อยอดในส่วนของกิจการหรือการงานที่เราทำอยู่เดิม ให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ใครที่เปิดกิจการค้าขายก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนราคาในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะก็ถือว่าดีมากนะในส่วนของครอบครัวร่วมแรงร่วมใจรักสามัคคีนะคะช่วยเหลือกันดีอบอุ่นนะคะนี่อย่างนี้ใครที่ทำงานร่วมกับครอบครัวเปิดกิจการร่วมกับครอบครัวณขณะนี้หรือทำงานอยู่กับบ้านกับช่อง ก็ลื่นไหลค่ะพี่น้องค่ะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยเด่นมากในเรื่องของการงานและกิจการและก็เรื่องของการเรียนด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องท่านไหนลูกหลานท่านไหนที่กำลังเรียนอยู่ ก็จะนะคะลื่นไหลไม่มีปัญหาอุปสรรคและใครที่สมัครงานเอาไว้ นะว่างงานก่อนหน้านี้ก็จะได้รับคำตอบนะคะในวันพรุ่งนี้คือให้เราไปทำงานได้เลยนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่า ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารนะก่อนหน้านี้อาจจะมีเงินเข้ามานะคะมีเงินเข้ามือเด่นในเรื่องของการเงินมีเงินสดๆนะคะแต่ว่ามีรายจ่ายที่จะต้องรับผิดชอบนะชำระนั่นเองอาจจะมีหนี้สินเก่าอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้เตือนในเรื่องของว่าบริวารจะทำให้เดือดร้อนเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินก็แล้วแต่ฉะนั้นพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วค่ะ ในวันพรุ่งนี้และก็ ในวันพรุ่งนี้ถ้าทำกิจทำการอะไรที่มีในลักษณะของการลงทุนที่มีความเสี่ยง นะหรือไม่ถูกกฎนะคะผิดกฎ ในเรื่องของการลงทุน ก็ให้ระมัดระวังนะคะพี่น้องจ๋านะการลงทุนลงหุ้นถ้าขึ้นซาตานนั้นเนี่ย มีกิเลสมีความโลภเข้ามาจะทำให้พี่น้องวันอังคารเสียหายเสียทรัพย์เสียเงินได้นะคะพี่น้องระมัดระวังให้ดีค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันทำนายโดยรวมบอกว่า พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยยังคงลุยๆเดินทางระยะสั้นๆนะคะนี่อย่างนี้นะด้วยชาริออตแล้วก็มีความวิตกกังวลในสถานการณ์ที่มันยังไม่รู้สึกว่าจะคลี่คลายสักเท่าไหร่ ในการงานก็ยังยุ่งอีรุงตุงนังนะคะยังไม่เป็นระบบระเบียบยังไม่ลงตัวก็ป้าหมอถือว่าเป็นเรื่องปกติฉะนั้นอย่าวิตกกังวลไปนะคะพี่น้องค่ะนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ แล้วก็ไพ่ทักดีมากนะพี่น้องวันพุธกลางวันยังคงมีเครดิต ในเรื่องของการเงินและเครดิตในเรื่องอื่นๆอยู่นะคะยังมีคนสนับสนุนมีคน สนับสนุนในเรื่องของเงินทุนในเรื่องของการเงินยังคงมีคน support อยู่นะคะฉะนั้นพี่น้องวันพุธกลาง วันป้าหมอถือว่าเป็นดวงปกติและก็ยังเดินไปได้อย่างลื่นไหลนะคะโอเค มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนทำนายโดยรวมบอกว่า พุธกลางคืนให้ ดูในลักษณะของเรื่องของสุขภาพดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะในวันพรุ่งนี้มีเกณฑ์ที่จะต้อง จ่ายเงินเสียเงิน นะคะอาจจะเสียเงินไปกับในเรื่องของรถ ภาระในเรื่องของรถราของเรานะคะ อาจจะต้องจ่ายค่าประกันรถเสียค่างวดรถ ค่าผ่อนรถนี่อย่างนี้หรือไม่ก็รถของเราเสียหายงอแงนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืน ถ้าเดินทางก็เช็ครถ สภาพรถของเราให้ดีนะคะพี่น้องจ๋าเนาะในวันพรุ่งนี้ดูว่าเขาจะงอแง อันนี้คือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพ นะสุขภาพก็อาจจะมีเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลแต่ถามว่า เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนไหมก็มีโอกาสนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ พี่น้องวันพุธกลางคืน ก็ถือว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสน่ห์จันไรไม่มีเดินหน้าต่อไปได้เหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะเนาะค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีทำนายโดยรวมบอกว่า หมุนเงินนะคะ <laughs> ขึ้น2เหรียญก็คือเข้ามือซ้ายย้ายไปมือขวาได้มาก็ไม่สามารถที่จะเก็บกับเงินเอาไว้ได้แต่ก็ให้มอง ในบวกให้มองในแง่บวกนะคะพี่น้องก็คือให้เรามีเงินหมุนเข้ามาอย่างคล่องมือไม่สะดุดมือ ก็ยังดีกว่าที่เราจะสะดุดหรือติดขัดนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็มีในลักษณะของ1เรื่อง2เรื่องที่อาจจะเก็บในเรื่องความลับเอาไว้ส่วนตัว ให้ระวังจะถูกเปิดเผยนะคะพี่น้องคะ ถ้าเปิดเผยในเรื่องความลับที่เราเก็บไว้ในเรื่องดีๆไม่เป็นไร แต่ถ้าสมมติเรื่องไม่ดีอันนี้เราต้องยอมรับในส่วนที่เราปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะมี1เรื่อง2เรื่อง3เรื่องเชียวให้เราได้ฉลองความสำเร็จนะคะอาจจะข่าวดีอาจจะทำยอดขายถึงขายของดีขึ้น นะคะนี่อย่างนี้นะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ส่วนในไพ่ทัก ในบางเรื่องนะคะก็จะต้องรอคอยรอสถานการณ์ให้มันดีกว่านี้อย่างเช่นเรื่องของการลงทุนลงหุ้นประมาณนี้ก็ยังไม่ได้ก่อนนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ โอเคมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ทำนายโดยรวมบอกว่า พี่น้องวันศุกร์ทำนายโดยรวมบอกว่านะคะดูว่าก่อนหน้านี้อึดอัดติดดาบนะคะสำหรับ8ดาบเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพได้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าอยู่บ้านเฉยๆว่างงาน แล้วก็มีความรู้สึกว่าอึดอัด ไม่ไหวแล้วหรืออย่างไรกดดันตัวเองอันนี้เป็นเพียงความรู้สึกนึกคิดแค่นั้นเองค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็อาจจะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะไม่สบายนะภูมิแพ้อันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะพี่น้องวัน ศุกร์นะคะยังไงแล้ววันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ย้ำเน้นเป็นผู้หญิงนะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีในเรื่องของการงานยังคง ประคับประคองแล้วก็ลื่นไหล นะคะพี่น้องค่ะนะมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำก็ค่อยๆทำไปค่ะพี่น้องวันศุกร์ทักโชคดีในเรื่องของบริวารนะคะนี่บริวารโชคดีในเรื่องของ บ้านช่องกิจการนะคะนี่อย่างนี้นะใครที่ทำกิจการอยู่ในบ้านในช่อง กิจการที่ร่วมกับครอบครัวถือว่าโดดเด่นประสบความสำเร็จอย่างสวยหรูเลยค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะโอเค ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์ทำนายโดยรวมบอกว่า ก่อนหน้านี้ก็หัวห้อยหัวทิ่มนะคะเครียดนะจิตตกนี่อย่างนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีโรคเก่ากำเริบปวดหัวปวดไมเกรนภูมิแพ้ ได้ด้วยนะในวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่ปกติสักเท่าไหร่ ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้แต่ว่าพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันสะสม นะคะหมักหมม หมักหมมหรือมีเรื่องมีราวอะไรอยู่แล้วก็มันยังไม่ได้เคลียร์นะคะในวันพรุ่งนี้ก็ตัดสินละนะตัดสินและก็คิดว่าเราชนะนะคะก็คือไพ่ชัดเม้นนะด้วยความที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะตัดสินให้เราชนะนะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะ ในไพ่ทักก็ไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะในเรื่องของว่ามีหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่ลังเลสงสัย แล้วก็จะเป็นที่จะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และก็ไม่อยากจะเลือกอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะก็แนะนำเหมือนเดิมว่าให้เลือกในสิ่งที่ดีที่สุด นะในขณะนี้และทำมันให้ดีที่สุดนั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์เนาะสุขภาพยังคงที่จะต้องระมัดระวังอีก2ตัวก็คือเรื่องดวงตาสายตาเรื่องของเอ็นข้อกระดูกนะคะอย่างนี้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ โอเคค่ะ ฉะนั้นนะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงเอาไว้นะคะพี่น้องค่ะนะ แล้วก็เฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ